พูดง่ายๆก็คือวิธีการทำงานแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะต้องเข้าใจด้วยว่าเป็นเรื่องที่เราต้องเจอ 99%เครียดน้อยกว่า แล้วก็วิธีการทำงานก็เครียดน้อยกว่า ไม่ยากเลยที่ทุกคนจะได้งานแบบนี้ถ้าย้ายมาอยู่ญี่ปุ่น สวัสดีค่ะทุกคน Charisa from Japan นะคะ เล่าทุกเรื่องเกี่ยวกับญี่ปุ่นแบบไม่มีฟิลเตอร์เนาะ และในทุกวันพฤหัสแบบนี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงวิธีการหางาน การใช้ชีวิต การทำงานที่ญี่ปุ่นเนี่ยว่ามันเป็นยังไง เราต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้าง เผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจที่จะย้ายมาอยู่ญี่ปุ่น สนใจจะหางาน ก็เราจะทำเป็นเหมือน playlist ของการหางาน 101 ให้ทุกคนได้มาฟังกัน ซึ่งประเดิม EP แรกเนาะ การหางานในญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่ได้ง่าย แต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากเลยสักทีเดียว เพียงแต่เราจะต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับวัฒนธรรม แล้วก็วิธีการหางานของที่นี่ เพราะว่ามันค่อนข้างจะ unique ไม่เหมือนคนอื่น แต่ในวันนี้เป็น EP แรกเนาะ เราก็จะมาอธิบายลักษณะองค์กรคร่าวๆของคนญี่ปุ่นให้ฟังกันก่อนว่ามันมีแบบไหนมันแตกต่างอะไรกันยังไงบ้าง แต่ก่อนที่จะไปคุยกันก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ แล้วก็ subscribe ช่องเป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะคะ จะโพสต์วิดีโอทุกๆวันพุธ พฤหัส แล้วก็วันเสาร์ค่ะ โอเคค่ะสำหรับการหางาน 101 ในตอนแรกนี่นะคะ ก็จะแบ่งเป็นคำสองคำให้ทุกคนมาทำความรู้จักกันก่อน นั่นก็คือคำว่า black corporation หรือว่าองค์กรสีดำ แล้วก็ white corporation หรือว่าองค์กรสีขาว องค์กรสองรูปแบบนี้มันต่างกันยังไง เรามาดูกันที่แบบแรกกันก่อนนะคะ นั่นก็คือองค์กรสีดำ คือถ้าเราไปทำการค้นหาหรือว่า search ใน Google อะไรอย่างเงี้ย เขาจะบอกว่า black corporation ในญี่ปุ่นเนี่ย หรือว่าองค์กรสีดำในญี่ปุ่นอ่ะ คือองค์กรที่ปฏิบัติทุกขั้นตอนตามกฎระเบียบของรัฐบาล หรือว่ากระทรวงแรงงานที่ได้ระบุไว้ อย่างเช่นเรื่องของการจ่ายเงินเดือนพนักงานตรงตามเวลา หรือว่าจ่ายโบนัสประจำปี หรือว่ามีการทำสวัสดิการต่างๆ ให้ประกันสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยให้ ซึ่งง่ายๆเลยก็คือการที่เขาให้ความต้องการพื้นฐานของพนักงานทุกคนตามปกติ แต่คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะ คือการที่องค์กรสีดำหรือว่า Black Corporation ของญี่ปุ่นเนี่ยปฏิบัติตามกฎแรงงานพวกนั้นน่ะมันก็จริงอยู่ แต่ว่ามันก็ยังมีเรื่องของวัฒนธรรมการทำงาน เรื่องของทัศนคติความคิดแล้วก็วิธีการทำงานของคนญี่ปุ่นที่มันแฝงอยู่ในนั้น แฝงก็แฝงลึกๆๆๆๆๆๆๆมากๆนิยามคำว่าองค์กรสีดำเนี่ยตามใน อินเทอร์เน็ต หรือว่าตามในหนังสือที่เขาได้เขียนไว้เนี่ยมันก็คือนิยามแบบที่เราบอกไปเมื่อกี้ใช่ไหม แต่ว่าถ้าเอาตามภาษาชาวบ้านอะองค์กรสีดำอะก็คือองค์กรที่เขามีชื่อเสียงในเรื่องของ อย่างเช่นการทำงานหนัก การทำ OT แบบ ล่วงเวลาไปเยอะมากๆ การมีลำดับชั้นในบริษัทที่มันชัดเจนแล้วก็เข้มข้นมากๆ การแต่งตัว การต้องออกไปรับลูกค้าไป entertain ลูกค้า การที่ต้องให้เวลากับทีมกับบริษัทมากกว่าครอบครัว พูดง่ายๆก็คือวิธีการทำงานแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะซึ่งสำหรับคนที่อยากมาหางานที่นี่หรือว่ากำลังหางานที่นี่อยู่เนี่ย บางทีเราก็อาจจะคิดว่าแบบ เอ๊ะเราจะโชคร้ายเจอองค์กรแบบนี้ไหมนะอะไรอย่างเงี้ย อันนี้แนะนำเลยนะว่าให้เข้าไปพิมพ์หาคำว่า Black Corporation Japan Map ก็คือแผนที่ แล้วผลลัพธ์ที่ได้นะคะก็คือแบบนี้ คือมันกินสัดส่วนแบบน่าจะเกิน 90% ในประเทศอะซึ่งมันก็เป็นที่มาที่ไปของในทุกๆวิดีโอที่เราพูดว่าลักษณะการทำงานของคนญี่ปุ่นมันโหด แล้วก็มันหนักขนาดไหน ถ้ามีแฟนเป็นคนญี่ปุ่น ก็ให้แบบเข้าใจเขาเรื่องการทำงานด้วย หรือว่าถ้าย้ายมาอยู่ญี่ปุ่นก็ต้องเข้าใจด้วยว่าเป็นเรื่องที่เราต้องเจอ 99% อันนี้คือแอบไปได้ยินมาว่าในองค์กรสีดำอะถ้าสมมติเราผ่านขั้นตอนสัมภาษณ์งานอะไรทุกอย่างแล้ว ถึงเวลาที่ต้องเซ็นสัญญาเข้าทำงานอะในสัญญานั้นอะมันจะระบุไว้ว่าเรายินดีที่จะทำ OT กี่สิบชั่วโมงก็แล้วแต่ โดยไม่รับค่าล่วงเวลา ก็มันก็เลยเป็นที่มาของการที่คนญี่ปุ่นอะชอบทำงานหนัก แล้วก็ไม่มีค่าตอบแทนเพิ่ม ซึ่งถ้าใครสงสัยนะคะว่าองค์กรสีดำเนี่ยมีชื่อบริษัทอะไรบ้างเนี่ย ไม่ต้องสงสัยให้คิดไปเลยว่ามันคือทุกบริษัทที่เรารู้จัก ความโหดร้ายของชั่วโมงการทำงานหรือว่าวิธีการทำงานของบริษัทองค์กรพวกนี้เนี่ย มันเป็นที่เลื่องลือดีและคนญี่ปุ่นเองก็รู้กันดี ในแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยเขาก็เลยมีรางวัล The Most Evil Corporation of the Year นะคะ ให้กับองค์กรเหล่านี้ นั่นก็หมายความว่าบริษัทไหนนะคะ ที่ได้รับรางวัลนี้หรือว่าแม้แต่มีรายชื่อที่ติดโผแบบผู้เข้าชิงรางวัลอะไรอย่างเงี้ย ก็หมายความว่า <laughs> ซึ่งในปีที่แล้วปี 2020 นะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดใช่ไหม เขาก็ได้ยกเลิกการจัดงานแล้วก็การประกาศรางวัลไป ปีที่แล้วก็เหมือนยกผลประโยชน์ให้จำเลย คือไม่มีบริษัทไหนที่ได้รางวัลนี้ไป แต่ถ้าย้อนกลับไปในปี 2019 นะคะ ชื่อของบริษัทที่ถูกจัดอันดับให้ติดอยู่ใน 9 อันดับแรกนะคะ อันดับ 8 คือ Toyota Motor Corporation 3 7-Eleven Corporation 7 นี่เหมือนจะทุกปีนะ อันดับ 2 คือ Mitsubishi Electric Corporation แล้วก็อันดับหนึ่งนะคะ ที่คะแนนโหวตเนี่ยทิ้งห่างจาก 3 4 5 ไปเยอะมากเนี่ย ก็คือบริษัท Rakuten เย้ ก็ได้รับรางวัลไปสำหรับรางวัลองค์กรที่โหดร้ายที่สุดประจำปี พอฟังอย่างนี้ก็จะรู้สึกท้อใช่ไหมว่าแบบยังไงถ้าฉันมาทำงานฉันก็ต้องได้เจอองค์กรพวกนี้อยู่แล้ว อย่าเพิ่งท้อ จริงๆ เราก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้ทำองค์กรสีดำซึ่งองค์กรที่เราทำนั้นก็คือองค์กรสีขาวนั่นเองค่ะ องค์กรสีขาวเนี่ยมันก็จะมีคำนิยามที่ตรงข้ามกับองค์กรสีดำเนาะ โดยที่หลายๆคนเขาก็จะเชื่อว่าองค์กรสีขาวเนี่ยเขาไม่ได้กำหนดตามข้อปฏิบัติของกระทรวงแรงงานที่กำหนดมา ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็อาจจะจริงแล้วก็ไม่จริง เพราะว่า ส่วนมากองค์กรสีขาวจะเป็นบริษัทสตาร์ทอัพหรือว่าบริษัทของคนรุ่นใหม่ บริษัทเล็กๆเนาะเขาก็อาจจะไม่ได้มีศักยภาพหรือว่ากำลังในการจ่ายโบนัสแบบองค์กรสีดำองค์กรสีดำโบนัสในแต่ละปีแต่ละปีอ่ะคือมัน3เท่า4เท่าอะไรอย่างนี้เลยนะ แต่เราคิดว่ามันน่าจะขึ้นอยู่กับแต่ละองค์กรแล้วก็เจ้าของบริษัทอะไรอย่างเงี้ย คืออันเนี้ยก็ต้องยอมรับว่าของเราโบนัสก็ไม่ได้มีแบบอลังการแบบองค์กรสีดำอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าการทำงานมันก็ค่อนข้างสบาย แล้วก็สุขภาพจิตสุขภาพร่างกายอะไรเงี้ย ทุกอย่างของเราก็คือ happy อะไรอย่างเงี้ย สวัสดิการเราก็มีประกันสุขภาพเราก็มี คือเรามีทุกอย่างที่องค์กรสีดำเขาให้ แต่ว่าเครียดน้อยกว่า แล้วก็วิธีการทำงานก็เครียดน้อยกว่า แล้วก็ไม่ต้องมีแบบกฎระเบียบอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งองค์กรเหล่านี้เนี่ยมีอยู่จริงในประเทศญี่ปุ่น แล้วมันก็ไม่ยากเลย ไม่ยากเลยที่ทุกคนจะได้งานแบบนี้ถ้าย้ายมาอยู่ญี่ปุ่น เอาไว้เดี๋ยวในตอนหน้านะคะ เราก็จะมาอธิบายว่าการที่เรามาอยู่ที่นี่เนี่ย เราทำยังไงให้มาถึงจุดที่หางานทำในองค์กรสีขาว ในประเทศญี่ปุ่น ได้สำหรับวันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนเนาะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบการแชร์เรื่องราว แชร์ประสบการณ์ แล้วก็วิธีการหางานวิธีการใช้ชีวิตในญี่ปุ่นแบบนี้นะคะ ก็กดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe ช่องเป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะคะ จะโพสต์วิดีโอทุกๆวันพุธพฤหัสแล้วก็วันเสาร์เนาะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย